สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้าวัน อาทิตย์ที่ 10 เดือนมีนานะครับ อาทิตย์ที่ 10 เดือนมีนา วันนี้ผมมีพระหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ มาแบ่งปัน มีไม่เยอะนะครับ มีไม่เยอะ มีแค่ 7-8 รายการนะครับ ก็ แบ่งปันกันในราคา 800 บาทนะครับ 800 บาท ปิดตามภาพ ปิดตามรายการนะครับ นี่มา 800 บาทนะครับ ทุกรายการเลยนะครับ เอาแบบเบาๆบ้านๆเลย นี่แล้วผมแบ่งปันนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้พระนิรันตรายนะครับ เหยียบน้ำทะเลจืดครับผม นี่แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นี่ครอบจักรวาลหลวงปู่ทวดใครก็รู้นะครับ ดูเนื้อนะครับ นวะโลหะแห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ เนื้อนวะโลหะนะครับ เก่า นี่เป็นนวะนะครับ เป็นเนื้อนวะนี่หัวเรือกระดกนะครับ หัวเรือกระดกนี่เลยนะครับ เป็นเนื้อนวะ นี่หลวงปู่ทวด มีไม่เยอะนะครับ ปิดก่อนเลยก่อน มีคนถามหากันเยอะนะครับ แต่เผื่อจะไป หาไปแบ่งปันกับเจ้าของเขามาได้นี่โอ้โห เขาก็หวงแหนนะครับหวงแหน อ่ะ รายการที่1นะครับ นี่ปิดตามรายการนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราแบ่งปันกันแบบบ้านๆ800 บาทนะครับ คมๆชัดๆ มีเขี้ยวด้วยเห็นไหมครับ มีฟันด้วย เห็นฟันด้วย หน้าตาคมชัด นี่เนื้อนวะโลหะนะครับ นี่สวยๆอย่างนี้เลย มือนี่คัดสมาธิอย่างนี้สวยงามนะครับ ร่องบัว หัวคว่ำบัวหงาย อย่างที่สำคัญนี่หัวกระดกเห็นไหมครับ นี่หลวงปู่ทวดนะครับ นี่ โลหงโลหะนี่เรียบเก็บตะไบเก็บคงเก็บคมเรียบร้อยเนี่ยรายการที่1ติดตามรายการนะครับ มีไม่เยอะนะครับ รายการละ800 บาทนะครับผม รายการที่2ครับ นี่เป็นนวะโลหะนะครับ อันนี้ยิ้มสวยมากนะครับ จมูกโด่งนะครับ จมูกโด่งนี่ รอยคงรอยขีด พิมพ์อะไรผมไม่รู้แล้วครับ นี่ ดูกันเอาเองนะครับ ผู้รู้ได้เปรียบนะครับ ผู้รู้ได้เปรียบ มีพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์กรรมการพิมพ์ C พิมพ์ไม่รู้แล้วครับ นี่รู้แต่ว่าเป็นเนื้อนวะโลหะ เป็นหลวงปู่ทวดเก่าๆสวยๆอย่างนี้ก็แล้วกันนี่เลยนะครับ นิ้วไม้นิ้วมือเห็นไหมครับ ตรงนิ้วเท้านั่งขัดสมาธิ นี่ยิ้มสวยนะครับ จมูกโด่งนะครับ ตัวนี้หน้าตาคมชัดนะครับ หูเหอเห็นไหมครับ เป็นพระหล่อโบราณเตารีดนะครับ แต่เป็นเนื้อนวะนี่ นะโลหะแห้งๆเก่าๆนี่หัวกระดก นี่เลยนะครับ นี่ สวยๆนะครับ นี่เลย นี่เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ นวะเนื้อนวะ รายการที่2ครับ รายการที่3ครับ นี่ ชอชิงชอชิงชอชิงนะครับนี่ไม่รู้มันหมายความว่าไงชอชิงเขาว่าเฉลิมพลหรือเปล่านะครับนี่ลองดูกันเอาเองนะครับนี่บัวคว่ำบัวหงายคมชัดเจนนะครับนี่เป็นเนื้อนวะนะครับนี่มีฟันด้วยเห็นไหมครับมีฟันด้วยเห็นฟันด้วยโอ้โหหล่อและเห็นฟันด้วยนี่ชัดเจนนะครับนี่หูนะครับชัดเจน นี่ หัวเรือนี่ นี่กระดกกระดกเห็นไหมจะไม่เรียบนะครับ เป็นเนื้อนวะสวยงามนะครับ อ๋อข้างหลังนี่มีฉอชิงแล้วก็มีลายเซ็นด้วยเนี่ยเฉลิมพล นี่หลวงพ่อทวดวัดช้างให้เห็นไหมครับนี่ สวยงามนะครับนวโลหะนะครับเนื้อแห้งๆเก่าๆสวยงาม รายการที่3ครับ รายการที่4ครับ นี่รายการที่4นะครับ นี่สวยงามมากนะครับเป็นเนื้อนวะโลหะบัวคว่ำนั่งในบัวคว่ำบัวหงายนะอันนี้หงายขึ้นอันนี้คว่ำลง นั่งขัดสมาธินะครับขัดสมาธินะครับนี่คมชัด นี่ มีหูเห็นไหมหูก็ชัดนะครับ นี่ ยิ้มไม่มีฟันนะครับองค์นี้นี่ลูกตรงลูกตานะครับหลวงปู่ทวดนะครับนี่หัวเรือกระดกเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับสวยงามมาก โอ้ตัวนี้มีแร่ออกเหลืองๆด้วยนะ เข้มขลังมากนี่เห็นไหม ตะบงตะไบเรียบร้อยนะครับเก็บเหลี่ยมเก็บคมสวยงามนะครับหัวกระดกด้วย นี่ด้านหลังนะครับนี่ รายการที่4ครับตามภาพนะครับตามภาพแบ่งปันกันมีไม่เยอะนะครับ800 บาทมีโอนมีปลายทางนะครับ นี่ เลยนี่หัวกระดกนะครับหัวกระดกเป็นเนื้อนวะนะครับเป็นเนื้อนวะ นี่ สวยงามมาก นี่เห็นไหมเป็นเนื้อนวะ นี่เก่าๆอย่างนี้เลยนะครับโลหะนี่เก่าๆเลยเป็นเนื้อนวะนะครับนวะโลหะอันนี้แห้งแก่งเก่า บัวคว่ำบัวหงายก็คมนะครับนั่งสวยงามครับยิ้มนี่มีลูกตรงลูกตานะครับจมูก โดนนิดนึงนะครับนี่แต่ก็ไม่เป็นไรครับ สวยงามสวยงาม รายการที่5ครับรายการที่5นะครับ รายการที่6ครับ นี่ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างง่ายตัวนี้มีฟันเลยนะเห็นฟันด้วยเห็นไหมครับนี่ลูกตรงลูกตาคมชัดนะครับ นี่ เป็นเนื้อนวะโลหะอันนี้ผมซูมขยายให้ดูชัดเจนเลยครับนี่ตัวนี้จะมีส่วนผสมที่ออกทองทองเยอะเลยนะครับนี่ สวยงามเลยมีตุ่มขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับก้อนเกิน นี่เห็นไหม ตามซอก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 โอ้โหตามซอกนะครับนี่ดู นี่จะมีน้ำทอง ทองทองด้วยนะครับเป็นหัวเรือกระดกนิดๆนะครับตรงนี้นี่สวยงาม นี่วนาโลหะได้นะครับเก่า นี่เลยนะครับ รายการที่6ครับหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวด วัดเชียงไฮ้รายการที่7ครับ นี่หูเรากระดกโอ้บึกมากหูเหอชัดเจนนะครับเป็นเนื้อนวะ นี่ตามภาพเลยตามภาพเลยวันนะโลหะเก่าๆอย่างนี้นะครับนี่หา ยากมากหายากมากแต่ก็แบ่งปันกันแบบเบาๆนะครับนี่สวยงามนะครับยิ้มสวยหูชัดเจน นี่ รายการที่7ครับรายการที่7นะครับนี่ เบอร์โทรครับปิดได้เลยนะครับไม่ต้องรอใครมีน้อยนะครับมีแค่8รายการหมดแล้วก็หมดเลยนี่หลวงปู่ทวดนะครับนี่เนื้อนวะโลหะนะครับสวยงามเป็นเนื้อนวะนะครับ นี่เตารีดเนื้อนวะนี่สวยงามนะครับ นี่เลย แบ่งปันกัน ยิ้มนะครับตัวนี้ไม่เห็นฟันนะยิ้มสวยนะครับจมูกตาลึกนี่นวะโลหะเนื้อนี่แห้งเก่าเป็นนวะนะครับ รายการที่8ครับนี่เป็นเตารีดหลวงปู่ทวด นี่ มาอันนี้ขอแจมนะครับเป็นพระเปียกทองวังหน้า นี่เลยนะครับเป็นพระเปียกทองวังหน้านะครับที่สวยงามมาก นี่ มีครุฑก็มีดาวแล้วก็ มีตัวดีนะครับเป็นโค้ดเป็นสมเด็จนะครับเป็นผ้าเปียกทอง นี่ นะครับ800 บาทเหมือนกันนะครับตรงนี้นี่ นี่มีพศแล้วก็มียันนะนี่อุด ผง อุดอะไรนะ อุดเหล็กไหลอ่ะ <laughs> ดำๆอย่างนี้นะ เนี่ยเขาอุดเข้าไปเลยมีผงพุทธคุณ เนี่ยปิดเข้าไปตรงนี้มีผงพุทธคุณนะครับมีผงพุทธคุณพศ2409แล้วก็มีเม็ดเหล็กไหลเนี่ยอัดเข้าไปอย่างนี้อีกนี่อุดเข้าไปอย่างนี้อีกนี่ฝังเข้าไปอ่ะดูดิ นี่เลยนะครับก็เลย แบ่งปันกันสูงนิดนึงนะครับสูงนิดนึงปกติก็ไม่ได้ขนาดนี้นะครับแต่อันนี้เขามี ผงพุทธคุณแล้วก็มีแร่เหล็กไหลด้วยเขาก็เลยแบ่งปันมาสูงนะครับก็ลองมาแบ่งปันดูนี่ก็สวยงามนะครับเป็นวังหน้าตัวนี้ราคา800 บาทเหมือนกันนะครับ นี่เลย อ่ะ ปิดมีทั้งหมด9รายการรายการละ800 บาทนะครับขอบคุณครับ